The Hero คนต้นแบบ
กรุงศรี SME ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไป โทร 022082900 หรือ 1572
ผู้พันธนงอยู่ไหนครับ อยู่นี่ สุขสันต์วันเกิดครับผู้พันธนง ที่ไหนผมก็ส่งได้ครับ ยิงสัวไปสุขสันต์วันเกิด
มิสลิลลี่ส่งดอกไม้ทุกวันทั่วไทย
สวัสดีครับ ผมสแตมนะครับตอนนี้ก็เป็นนักดนตรีและนักร้องอยู่ในค่าย Love East นะครับ
แต่คุณก็มองข้ามไป เขาคนนั้นก็รอมาร่วมปี
เรื่องราวในวัยเด็กของผมเหรอครับ
แต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนนั้นเห็นมารออยู่ตอนเย็น
ก็น่าจะเป็น เรื่องราวในวัยเด็กของคล้ายๆทุกคนนะครับ ก็เป็นเด็ก
พี่ชาย
ธรรมดาคนหนึ่งเป็นเด็กขี้อายขี้แงนะครับ แล้วก็ โดนแกล้งประจำ ติดแม่แล้วก็ ทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ จนกระทั่ง สักม.3 นะครับ ถึงได้มาลองเล่นดนตรี จริงก็ชอบดนตรีมาตลอดนะชอบฟังเพลงมาตลอด แล้วก็ได้เล่นดนตรีตอนม.3 คือตอนเด็กก็จะโดนเป็นเด็กแบบเด็กเรียนหน่อยครับ แล้วก็ จะโดนรังแกโดนอะไรอยู่ประจำเลย แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยมีใครสนใจ จนกระทั่งเราได้เล่นดนตรีก็เจอกลุ่มอีกเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยอมรับเราว่าเหมือนเราเล่นดนตรีด้วยกันก็มีเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกที่บ้านก็ไม่ค่อยอยากให้เล่นนะครับ พอรู้สึกว่าแค่เรียนแล้วก็ไม่เก่งอยู่แล้วเราถึงเป็นเด็กเรียนก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรครับ ก็ไม่ได้ห้ามตรงๆแต่ก็ห้ามอ้อมๆนะครับ แต่เราก็ชอบอ่ะเราก็เลยเล่นดนตรีไปเรื่อยๆแอบเล่นบ้าง โกหกแม่บ้างไปเล่นไปซ้อมดนตรีออกไปอ่านหนังสือบ้างอะไรเงี้ยครับ เลิกเรียนก็แทนที่จะ นั่งเล่นหมากเก็บนั่งเล่น อะไรกัน กลับบ้านเล่นวิดีโอเกมเลยแล้วก็มาอยู่กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ เรียนพิเศษเสร็จแล้วก็นัดเพื่อนไปเล่นดนตรีกันซึ่ง มันก็มีชีวิตวัยรุ่นที่ผมไม่เคยมีมาก่อนนะครับจากที่เคยกลับบ้านตลอดอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกชอบบรรยากาศเหมือนกับ ได้เจอเพื่อนแล้วก็เรามีเรื่องคุยกับเพื่อนมากขึ้นนะว่า เฮ้ยแกะเพลงนี้ยังวะแบบฟังเพลงนี้ยังวะอะไรเงี้ยมัน เป็นสังคมที่ มันเจ๋งดีสำหรับตอนนั้น ตั้งแต่เด็กมาจนถึงโต จนเอ็นทรานซ์เนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่า ไม่เคยมีแผนในชีวิตเลยว่าอยากจะเป็นอะไรนะครับก็ ถ้าตอนนั้นใครถามว่าอยากเป็นอะไรก็อยากเป็นอย่างเงี้ยอยากเป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้อยากโตไม่ได้อยากอะไร ก็เลยไม่ได้มีแผนอะไรนะครับสุดท้ายก็เอ็นทรานซ์ปีแรกไปเข้า ตอนนั้นมันเป็นระบบแบบ ยื่นคะแนนแบบ โดยที่เรารู้คะแนนก่อนเราค่อยเลือกคณะใช่ไหมฮะตอนนั้นเพิ่งเปลี่ยนเป็นปี2ปีแรกก็ ผมก็เลยเอาคะแนนที่ได้อะสอบเละไปหมดอะ สอบทุกอย่างเลยแล้วก็ ติดคณะไหนก็เรียนไป ตอนนั้นก็ไปติดคณะวิทยาศาสตร์ที่เกษตร วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ปรากฏว่าโหเรียนไม่รู้เรื่องเลยอะ เขาให้เขียนโปรแกรม flowchart อะไรเราโง่มากเลยครับ ก็เลยคิดว่า บวกกับว่าปีนั้นน่ะเราเล่นดนตรีหนักมากด้วยปีที่เข้าเกษตรปีแรกเราโหเรา ประกวดเยอะมากเรา เละเทะมากชีวิต ก็เลยได้ผลการเรียนค่อนข้างแย่มากเลยครับถ้าไม่ออกก็ทายตอนนั้นก็เลย เอ็นใหม่ ตอนนั้นก็ตั้งใจแล้วว่าเอ็นใหม่เอ็นอะไรที่มันเหมาะกับเราแล้วกันโอเคเราคง ทำวิทยาศาสตร์เป็นแผนๆไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกสายวิทย์ที่เป็นศิลป์หน่อยก็เลยมาลงที่สถาปัตย์นะครับ ก็ เอ็นติดในที่สุดแล้วก็ พอเข้าได้ก็ปักหลักว่าจะไม่ออกแล้วนะปีหนึ่งก็จะ นอกจากแต่งเพลงบ้างเพลงแล้วก็ เวลาตัวละครเขาต่อยกันหรือว่า เอาดาบฟันกันแล้วเอาคราบประถูอิ้งกิ้งกิ้งอะไรครับมันก็ จะมีเสียงออกมาเป็น sound effect ของ sound นะครับส่วนพอขึ้นปี2ปี3ก็จะเริ่มได้แต่งเพลงคือมันจะมี ฉากที่เหมือนนักแสดงออกมาเต้นแล้วร้องเพลงกันอะไรเงี้ยครับเราก็มีโอกาสได้แต่งเพลงเกี่ยวกับ ฉากนั้นนะครับก็มีโอกาสครั้งแรกเลยที่ได้ลอง production หลังจากได้ฟังบทจากฝ่ายบทแล้วเอามาทำ เพลงต่อเอามา จนในที่สุดมัน อยู่ในหอประชุมจุฬาแล้วก็ คนฟังนั่งดูแล้วก็หัวเราะไปด้วยกันก็รู้สึกว่า เจ๋งดีนะการทำเพลงนี่มันเจ๋งดีจังเลย เล่ามานี่เหมือนกับว่าเข้าสถาปัตย์แล้วจะเรียนเก่งนะก็ยังห่วยอยู่ดีครับ ก็ โดนอาจารย์ด่าคือเรา ชอบงานออกแบบอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่ามือเราก็ไม่ดีอ่ะคือมือไม่ดีมันคือทำอะไรก็ไม่สวยงามไปหมดเลย แล้วผมเป็นคนที่เวลาโดนบีบบังคับโดนตำหนิบ่อยๆแล้วผมจะค่อนข้างจะต่อต้านอ่ะ ก็เลย เอาอีกละ พอสักปี2ปี3โดนด่าเยอะๆได้ C ได้ด็อกได้ F อีกละ เล่นดนตรีอีกละก็เลยกลับมาเล่นสิ่งที่ ทำแล้วไม่โดนด่าตอนนั้นก็คือเล่นดนตรีก็เลย กลับมาตอนนั้นมันมี กิจกรรมคณะค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ไม่ว่าทำอะไร รับน้องทำละคร ไปเข้าค่ายต่างจังหวัดก็จะมีฝ่ายสันทนาการฝ่ายที่แต่งเพลงอะไรเงี้ย เราก็เลยมาสู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราไม่ค่อยโดนด่าก็คือเราเล่นดนตรี ก็เลยกลับมาเล่นดนตรีกันจริงจังอีกครั้งหนึ่งครับ Seven Scene นี่ก็คือเป็นการต่อยอดจาก
ฉันไม่รู้ฉันควรจะดีใจหรือจะมองมันในแง่
การทำเพลงละครตอนนั้น ทำละครถึงปี 3 แล้วพอเรียนปี 4 ปี 5 เนี่ยเราก็จะจริงจังกับ thesis หรือว่าการเรียนละ ปรากฏว่า แต่ใจเราก็ยังอยากเล่นดนตรีอยู่อยากแต่งเพลงอยู่ ก็เลยรวบรวมพี่ๆที่จบไปแล้วที่จบการทำละครไปแล้วแล้วก็อยากทำเพลงกันต่อนะ ก็เลยลองคุยกันว่าเราจะทำ demo เพลงเพื่อไปเสนอค่ายเพลงกันตอนนั้นก็เป็นวง Seven Scene ในที่สุด ก็เป็นเพลงที่ได้ออกอัลบั้มตอนนั้นนะครับคือเพลงเราฟังคำนั้นโลกที่มีเธอคลั่งอะไรพวกนี้ก็ทำ ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่นะครับแต่กว่าจะได้ออกก็จบมา 2-3 ปีแล้วครับ
ไม่ห้ามใจหยุดได้ไหมไม่อยากต้องมาเสียใจถ้าเธอไม่คิดอะไรเลย
โอ้โหมันโหดร้ายมากเลยสำหรับนักร้องหน้าตาไม่ดีแล้วก็ไร้ชื่อเสียงอย่างเราซึ่งแบบ ไปแล้วผมก็แบบมีหลายครั้งที่ร้องไห้อะไม่อยากจะเล่นแล้วอะไปแล้วคนก็ หัวเราะเราหรือว่าคนก็ดูถูกเราอะไรเงี้ย
The Hero คนต้นแบบ